เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การเริ่มต้นทำงานก็เช่นกันนะคะ PEA ให้ความสำคัญกับก้าวแรกของการเป็นพนักงาน จึงจัดอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่พนักงานใหม่ ไปติดตามพร้อมข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจค่ะ
ผู้บริหารยกทีมร่วมรับขวัญพนักงานใหม่ ชี้ภารกิจ PEA ยิ่งใหญ่ มุ่งสร้างความสุขให้คนไทยทุกภูมิภาค เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 PEA ได้จัดการปฐมนิเทศพนักงานใหม่รุ่นที่ 2 ประจำปี 2557 โดยในช่วงเช้าตรู่ นางสิริมาเมืองคุ้ม ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาบุคลากร PEA นำพนักงานสักการะพระภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นนำพนักงานถวายความเคารพ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ บริเวณหน้าอาคาร 1 สำนักงานใหญ่ PEA ช่วงสายวันเดียวกัน นายปัญญาเล่าชู รองผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการ เป็นประธานในพิธีรับขวัญ และการกล่าวปฏิญาณตนของพนักงานใหม่ มีนายประดิษฐ์เฟื่องฟู ผู้อำนวยการกองฝึกอบรม เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED พร้อมผู้บริหารทุกระดับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง กิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรปฐมนิเทศพนักงานใหม่ ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 พฤศจิกายน 2557 เพื่อให้พนักงานเข้าใจวิสัยทัศน์ พันธกิจ และภารกิจของ PEA ระเบียบปฏิบัติต่างๆ รวมไปถึงความรู้รอบตัว ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ทั้งในการทำงานและการดำเนินชีวิต ที่สำคัญคือสามารถนำไปใช้สร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป